ครับ ก็มาว่ากันต่อนะครับในเรื่องของ การวางศิลาฤกษ์นะครับ การวางศิลาฤกษ์เนี่ยเป็น พิธีที่ได้รับการนิยม การกระทำ เมื่อมีการก่อสร้าง วัตถุถาวรขนาดใหญ่ขึ้น หรือเป็นสาธารณะ หรือเป็น หมู่ชน มาก ที่จะให้ได้รับการใช้สอยหรือ แม้แต่ ที่พักอาศัยนะครับที่พักอาศัย ที่ที่เป็นสาธารณะ ในการวางศิลาฤกษ์ เช่น ศาลาการประเรียน อุโบสถ โรงเรียนศูนย์ ราชการต่างๆหรือว่าหอประชุม เทศบาล เป็นต้นนะครับเป็นอาคารที่ สำคัญในระดับบ้านเมือง ในการวางศิลาฤกษ์ เพราะมีการประกอบพิธี ที่ ยิ่งใหญ่และมี อุปกรณ์มากมายนะครับในการที่จะวางศิลาฤกษ์แต่ละครั้ง โดยเฉพาะ ใน พระราชวัง รัฐสภาหรือสนามบินหรือ อนุสาวรีย์ที่สำคัญสำคัญต่างๆเป็นสถานที่ที่สำคัญเกี่ยวข้องกับคน หมู่มากเพราะฉะนั้นการวางศิลาฤกษ์ในแต่ละครั้ง จึงต้องมีการจัดเตรียม พิธีให้พร้อมและผิดพลาดก็ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการ วางใน ของพื้นที่ การนิมนต์พระหรือว่าการ วางสิ่งต่างๆเครื่องประกอบพิธีที่สำคัญ และสิ่งมงคลต่างๆในการวาง ศิลาฤกษ์ เพราะมันเป็นศรัทธาของคนหมู่มาก ในระดับ ของ พระราชวังหรือว่าอนุสาวรีย์ต่างๆเพื่อที่จะให้เกิดความขลัง ให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์และ ให้สิ่งนั้นมาสถิตอยู่ในใจของประชาชนอยู่ในความศรัทธา ของมวลหมู่ คนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการวางศิลาฤกษ์ใน สถานที่ต่างๆก็เลยมีความสำคัญเป็นอย่างมาก นิยมประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์นี่ เพื่อประกาศ ถึงกับ การก่อสร้างที่สำคัญสำคัญ ให้การดำเนินงานเนี่ยเป็นไปได้ราบรื่นเนี่ยโดยอาศัยอานุภาพแห่งฤกษ์ยาม อานุภาพแห่งฤกษ์ยามของฟ้าดิน ในการ สร้าง และการวางศิลาฤกษ์ให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่นึกอีวางก็วางนะครับไม่ใช่นึกอีทำก็ทำแต่ พิธีกรรมพิธีการเหล่านี้มัน ยิบย่อยมันใช้ ข้องมากมาย เพราะฉะนั้นการจะลงฤกษ์ลงศิลาลงลัก ใน ศิลานั้นแต่ละครั้งเนี่ย มันก็ต้องประกอบโดย ธาตุต่างๆที่มาประชุมกันที่มารวมกัน ไม่ว่าจะเป็นการดูฟ้า การดูฟ้าหรือว่าการดูดวง การวางของ ดวงในตำแหน่งดวงต่างๆในตำแหน่งของฤกษ์และยาม เลข นะครับเลขต่างๆที่จะลงวัน ก็ต้องสอดคล้องกัน จะห้าให้มาเป็นวันวิบัติก็ไม่ได้จะให้มาเป็นวันดี ไม่สอดคล้องกับความเป็นมงคลหรือฤกษ์ในการ ลงศิลาฤกษ์แต่ละครั้ง ทุกวันต้องเป็นสิ่งที่มงคลต้องเป็นวันที่มงคลและต้องลงเลขยามที่เป็นมงคล ถึงจะลงในศิลาได้ นะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ มั่นคง ในแผ่นดินนะครับ ในแผ่นดินก็สำคัญเพราะในสิ่งก่อสร้างนั้นคงอยู่ไปยาวนานนะครับไม่ใช่เราทำแล้วถุมไม่ใช่ทำแล้ววันสองวันแต่สิ่งที่ทำแล้วเนี่ย มันประดิษฐานกันเป็นยุคเป็นสมัยบางทีเป็นร้อยปีกันมาเลย ก็เหมือน อนุสรณ์ ของอนุสาวรีย์แบบนี้ มีตำนานมาเป็นร้อยปีแล้วไม่ใช่ว่า ซึ่งการวางศิลาฤกษ์เนี่ยไม่ใช่ วางแล้ว ทำให้ต้องทิ้งหรือว่าไม่สนใจใหญ่ดีเพราะวางแต่ละครั้งเนี่ยมันก็หรือโทษไม่ได้ มันไม่ถึงความ เป็นหลักไม่ถึงความยาวนานไม่ถึงสิ่งที่จะอยู่ครองใจ จิตใจคน จะอยู่ครองศรัทธาของมนุษย์และคนทางประเทศให้การ กราบไหว้บูชานับถือศรัทธา เพราะฉะนั้นแต่ละอย่างที่สร้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามโบสถ์ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างใดๆก็ดี แม้แต่หน่วยงานราชการต่างๆไม่ใช่สร้างวันนี้ลงศิลาฤกษ์วันนี้ต่อเช้าสัตถุมก็ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ว่างแล้วเนี่ยปีสองปีก็รื้อวันนี้ก็ไม่ใช่ แต่สถานที่ ที่ว่างแล้วใช้กันมาเป็นยุคเป็นสมัยบางที่ใช้กันมาเป็นสี่สิบห้าสิบปีก็มี สถานที่ตำรวจเห็นไหมครับสถานีตำรวจเนี่ยของเขาที่อยู่กันมาเป็นร้อยปีแล้วก็ยังมีเห็นไหมครับนั่นคือการรักษา และ มันเป็นความโดดเด่น ให้เราดูในยุคสมัย แต่เดิมเนี่ยนะครับสันนิษฐานว่า คงจะมีการสร้างเทวสถานของพราหมณ์ที่จะมีการนำ แผ่นทองคำอัญมณีและของมีค่าต่างๆใส่ลงไว้ในช่องหินก่อนที่จะสร้าง เทวาลัยนะครับก่อนที่จะสร้างเทวาลัย เพื่อเป็นการสถาปนามณฑลในจุดนั้นให้กลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ในยุคสมัยต่อมานะครับ จะไม่ ไม่ค่อยปรากฏเรื่องของการวาง ศิลาฤกษ์ที่ชัดเจนเหมือนกับการ ยกเสาเอก ที่ยังมีความชัดเจน อยู่มั่งครับ เพราะฉะนั้น เราเองก็ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าการวางศิลาฤกษ์แต่ละครั้ง เราบางครั้งเนี่ยมีครูบาอาจารย์ และการสร้างเทวดา ในลักษณะของสายพราหมณ์ก็ดี สายผู้ปฏิบัติก็ดีแต่เขาเห็นว่าเราหนุ่งข้าวหุงข้าวอะไร แต่ปฏิบัติทำสร้างเทวดาโน่นนี่นั่นนะครับ อ่ามันก็มีความสอดคล้องกันเป็นสี่เขาเรียกว่ายึดเหนี่ยวจิตใจ เพราะฉะนั้นการทำแต่ละครั้ง มันก็ต้องมี การ ให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ และอยู่ คู่บ้านคู่เมืองคู่บุญเรานะครับ ในคราวที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงวางศิลาฤกษ์สร้างพระที่นั่ง อนันตสมาคม เมื่อครั้งทรงครองราชย์ครบสี่สิบปี ซึ่ง ผู้เขียนสันนิษฐานว่าอาจเป็น ต้นแบบของการวาง ศิลาฤกษ์ในยุค ปัจจุบัน องค์ประกอบในการวางศิลาฤกษ์เปรียบเสมือนกับการสร้างบ้าน ขึ้นมาครับ เป็นบ้านจำลอง ถ้าเล่นง่ายๆนะครับก็คือว่าบ้านจำลองเราได้จำลองบ้านขึ้นมาแต่ โดยความหมาย ในองค์ประกอบแต่ละอย่างเนี่ย ในการ จำลองเนี่ยมันก็ต้องมี เครื่อง มีสิ่งที่จะมาบูชาด้วย นะครับมีสิ่งที่จะมาบูชามีเครื่อง ที่จะนำมาซึ่งความเป็นมงคล ในการวางศิลาฤกษ์หรือว่าการสร้างบ้าน เราสร้างบ้านเราก็อยากจะ ให้เราอยู่เย็นเป็นสุขอยากจะได้สิ่งดีๆเข้ามา ในบ้านหรืออยู่แล้วเนี่ยสร้างความเจริญให้กับตัวเองและครอบครัวนะเพราะฉะนั้น ความมงคลเราเนี่ย มันก็ต้องมีสิ่งที่เป็นมงคล มาช่วยด้วย เช่นอะไรมั่งครับก็คือหนึ่ง สิ่งมงคลก็คือไม้มงคลทั้งเก้าชนิดนะครับไม้มงคลทั้งเก้าชนิดที่ตอกลง ไว้ในการทำพิธีเทียบเท้าได้กับ งาน รากพื้นฐาน ของอาคารเหมือนกับสร้างกระดูก สร้างรากฐานสร้างความมั่นคง ของอาคาร ซึ่งไม้ที่จะตอกประกอบด้วยไม้ที่เป็นมงคลได้แก่ โพธิ์จำพวกชัยพฤกษ์ ราชพฤกษ์ กันเกลา ส่งบาดาล ขนุน ทองล่าง พยุงสักทองและ ไผ่สีสุก เป็นเคล็ด ในการอวยพรว่า ให้มีโชคมีชัยมีคนช่วย นุ่นนำ นุ่นเหนืองนุ่นงานนุ่นการต่างๆจงประสบความสุขให้มี ความสำเร็จได้โดยดี สองก็คืออิฐ กาวกาวกร ที่วางทับกันเป็นโซ่เทียบได้กับงานก่อสร้างผนังอาคาร และอาคาร จริง อิฐที่ใช้เนี่ยก็ต้องเป็นอิฐที่ชุบโดยสีทอง และเงินหนาใช้อาคารสถานที่เหล่านี้มักจะเป็นเงินทองที่สมบูรณ์โดยโภคทรัพย์ สร้าง เป็นแผ่นโลหะทองเงินหนายัน เทียบเท้ากับการมุงหลังคาเห็นไหมครับ โครงสร้างต่างๆของอาคารเนี่ย แผ่นโลหะแต่ละชนิดจะมียันดี แตกต่าง ออกไปซึ่งมีอิทธิคุณในด้านการปกป้องคุ้มครอง สรรพโรคสรรพภัย สรรพสิ่งทั้งหลายนะครับในเลขยันที่ลงเข้าไปในการ วางศิลาฤกษ์ สี่อัญมณีทั้งเก้าชนิด ในการวางศิลาฤกษ์ได้แก่ นพรัตน์เทียบได้กับแสงแห่งจักรวาลจากดาวพระเคราะห์ทั้งเก้าที่จะมาคุ้มครองสถานที่แห่งนั้น ตลอดไป ชั่วกาลนานเล่งกว่านี้เลยชั่วกาลนาน แล้วถึงห้าก็ เบี้ยจันเบี้ยแกเทียบเท้าได้กับ ทรัพย์สินสมบัติเงินทองเงินตราในสมัยก่อนจวบจนถึงปัจจุบันนอกจากโลหะที่จะนำมาใช้จำพวกเช่น ห้อยในการแลกเปลี่ยนนะครับห้อยจันนั่นเองเป็นการเป็นหนึ่งในลักษณะของ พระ ลักษมี มหาเทวีแห่งโภคทรัพย์ ส่วนเบียแก เปรียบได้เสมือนกับพระนารายณ์ พระมหาผู้ มหาเทพผู้ปราบภัย ทั้งปวง นะครับ ข้อหก ก็คือ ธัญพืชทั้งหลาย ธัญพืชทั้งหลาย มีอะไรมั่งก็คือรวงข้าวถั่วงาชนิดต่างๆหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ของสถานที่แห่งนั้นว่าจะไม่คลาดแคลนในการ อุปโภคบริโภคเจริญรุ่งเรืองในธัญญาหารธัญญาพืชมีกินมีใช้ตลอดชีวิตตลอดไปของผู้อาศัย เจ็ดข้าวกรอกดอกไม้นะครับ ที่ใช้ในการโปรย คือการอวยพรจากเทพยดา ว่าสถานที่แห่งนี้ได้รับการ อวยพร ได้รับการฤกษ์ยาม ได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นสิริมงคลจากฤกษ์จากยานจากเลขยันจากเทพยดาทั้งหลายจากผู้ดูแล รวมไปถึงใจของมหาชนใจของประชาชนใจของคนที่สร้างขึ้นด้วยความศรัทธา เห็นไหมครับไม่ธรรมดาเลยแต่ละเรื่องนะครับในวางการวางศิลาฤกษ์เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะเป็น ศรัทธาที่ทำให้มีพลานุภาพ แปดแผ่นศิลาฤกษ์สันนิษฐานว่า แต่เดิมเนี่ยจะเขียน ฤกษ์หรือลงยันในแผ่นโลหะแล้วบรรจุ รวมกับสิ่ง อันเป็นมงคลอื่นๆเนี่ย พอมาภายหลังเนี่ยได้มีการจารึกฤกษ์ยาม การวางไว้บนแผ่นหินหินอ่อนเพื่อที่จะ เป็นที่ทราบแน่ชัดของผู้ร่วมพิธี เก้า จะต้องประดับด้วยเครื่องห้อมแปลงห้อง แปลงเจิมและ ทองคำเปลว การเจิม ปิดทองเพื่อสาบแก่ผู้ร่วมพิธีและการวางศิลาฤกษ์ได้ครบถ้วน เสร็จสิ้นลงอย่างสมบูรณ์ขั้นตอนพิธีกรรมการวางศิลาฤกษ์ นะครับ เห็นไหมมันไม่ง่ายเลยนะครับ แต่ละอย่าง ฤกษ์ยามทั้งปวงมันมีส่วนประกอบมีองค์ประกอบที่ เด่นชัดขึ้นมา ขั้นตอนในการวางศิลาฤกษ์ จะเริ่มจากพราหมณ์ พร้อมกับคณะบวงสรวงเทวดาบูชาฤกษ์ บูชาเทพเจ้าบูชารักษา บาทรักษาฤกษ์ และลงประทับ ลงมา ประสิทธิ์ให้แก่ เจ้าพิธีผู้ทำพิธีกรรมในด้านนั้นๆ จึงเป็นการวางศิลาฤกษ์จากการ ตอกเสาเล็กนะครับ ตอกเสาหลักเสาเอกด้วยไม้มงคลทั้งเก้าชนิด ตามด้วยการวางอิฐและวางแผ่นยันฤกษ์ยาม เลขมงคลต่างๆวาง ตลับ นบ นพรัตน์ ใส่เบี้ยห้อยและโปรยข้าวตอกดอกไม้วัชพืช ธัญพืชธัญพืช จากนั้นจึงวางแผ่นศิลาฤกษ์ทับในขณะเดียวกัน คณะพราหมณ์เนี่ยก็จะได้หลั่นคอง เป่าปีเป่าสั่ง ไรบันดอกบรรเลง เพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาเทพยดาฟ้าดินบูชา ฤกษ์ยามบูชา ให้มีความ ศักดิ์สิทธิ์และเป็นการอวยพรอวยชัย ให้การวางศิลาฤกษ์เนี่ย เป็นไปแบบสมบูรณ์หอมหวน ไปทั่วทั้ง บริเวณ เทพยดาทั้งหลายก็มาประทานพรประทานใจอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่ ลงมาเพื่อที่จะ ให้สิ่ง พลังงานศักดิ์สิทธิ์ได้สถิตอยู่ สัญสัญญาณสุดท้ายจึงเจิมแป้งหอมนำมันจันประพรมอบปิดด้วยทองคำเปลวโปรยข้าวกรอกดอกไม้ ถือว่าเป็นการเสร็จพิธี ในการวางศิลาฤกษ์ เห็นไหมครับ ความมงคลเกิดขึ้น มากมาย เราก็สามารถที่จะเห็นได้ในหลายๆพิธีในการวางศิลาฤกษ์แม้แต่ของเราเนี่ย เท สีชน เทสีชนตรงไหน กรมหลวงชุมพรครับ สมัยนั้นผมก็ไปกรมหลวงชุมพรเนี่ยก็ได้วางฤกษ์ยาง วางศิลาฤกษ์กันอย่างมโหฬารแม้แต่การสร้างเวียนสร้างนู่นสร้างนี้สร้างวัดสร้างโบสถ์สร้าง มีการวางศิลาฤกษ์ทั้งสิ้น นั่นคือความศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้น อ่า ก็ว่าจบกันพอดีนะครับการวางศิลาฤกษ์ และก็รายการพอเท้า เหล่าเหลืองก็มาถึงช่วงท้ายของรายการ มาถึงช่วงท้ายของรายการก็ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องฐานผู้ฟังรายการพอเท้าเหล่าเหลืองทุกฐาน พบกันไม่ลาวในวันต่อไป ขอบคุณเทคนิเชียนขอบคุณสมาคมป้องกันภัย ขอบคุณบุคลากรในมูลนิธิชินบัญชรองค์กรสาธารณประโยชน์ไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าแล้วครับสวัสดีมีชัยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ลาไปก่อนแล้วนะขอบคุณมากนะครับ พบกันไหมแล้วนะจบเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณนะครับ